อันนี้ก็หวานอยู่ปะ
นั่น
มันซื้ออยู่แมคโครไหม
แม่นแต่ไม่โคตร
อยู่แมคโครมันหวานบ่
ของหางเป็นลักษณะของหาง
อีหลีเด้
มันนั้นสูงมันบ่หวานนี่แพง
ลูกไฟจบไฟเบิดว่าเป็นข้อเบิด ตัวหนึ่งเบิดปากเสี้ยวหมด
จำแก้วแบง
เบิดหำว่าได้ใจ
จำแก้วหยัง
แก้ว
กับแก้วขมเนี่ย
นั่นแล้วเขาก็เฮ็ดแก้วต่ำจังได๋ก็คนจังซี่บ่แม่นบ่คือบ่เกี่ยวใส่คน
มีแอน น้ำจิ้มน้ำมะขามเปียกกินกับอันนี้อะไรมันมีน้ำจิ้มซื้อได้ซื้อไหมบ่
แม่นแม่นนี่น้ำจิ้ม
เออนั่นนะมันที่ออกอันน้ำส้มเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวว่าน้ำ
มันที่ออกสั้นละ
อืม
กินหนังมันจะกวนนี่ อันนั้นแต่ก็อัน เอาไปย่างอีกมันตรงนี้มัน
ย่างมันสุกมันวะไอ้ซ้
แมน
มันสุกมันสุก
ำอันนี้เขากินหนังก่อนไหมซ้
แมนเขาจะปาดเอาบานนี้จัดจานให้มันถูกต้องได้ไหมมาเฮ็ดเขามาทำไง
ำ
นี่เขาจะเฮ็ดนี่เห็นบ่มันเป็นแผ่นไผ่แผ่นมันด้วยนะ
นี่สามชิมโซ่ด้วยนี่สาม เที่ยงน้ำจิ้มนี่สามเนื้อ
จิ้มดำน้ำจิ้มดำ
หมูย่าง
น้ำจิ้มด
หมูย่างน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มดำ
จิ้มไหน
น้ำจิ้มสามอย่าง
ำน้ำจิ้มน้ำมันเครื่อง
เป็นไงซ้
อร่อยมาก
ำอะไรมาก
โอ้
เอา
แซ่บอีหลีตัวนี้ไหม
ใส่จานเลย
นี่ยังไง
เพียมชิมด้วยเพียม เพียมชิมโซ่ด้วย
เอาบ่ได้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันมีผู้ไปรับเด็กหน่อยดิลูก
5:30
เจ้าชิมด้วย
ยังนั่นอีจันโทรหารบ่ติด แล้วก็ยังบอกคนอื่นแล้ว
เป็นไงกรอบปะ เป็นไง
กรอบแซ่บ
แซ่บปะ
แซ่บ
โตอีกลองเลยตัว
ดูเป็นยัง
เดี๋ยวด้วย
เดี๋ยวยังลอง
เอา
โทรหาพ่อตาแล้วพ่อตาว่านปุ๋ยอยู่กลางทุ่งนา
มาแม่
โอ้กระปาดนี่ไม่เห็นว่าก็ได้
เดี๋ยวไปแบ่งชิมด้วย
อ่า
โอ้แก้วแก้วอุ้ย
ผู้ใดล่ะ
เอาแก๊กหันขึ้น
นะครับ
ชิมเลยชิมชิมไหม
นี่หยัง
เดี๋ยววิดีโอครับ
ลงยูทูบเลยลงยูทูบ
ซิมวิดีโอ
ลงยูทูบ
จิ้มหำพ่อนหำหำเนี่ยนี่
อันนั้นก็หำ
หำหำเบิ่งไส้หำเดี๋ยวนี้หำเทียบหำ
อันนี้หูอันนั้นหำ เอาวิดีโอวิดีโอมา
หำแซ่บ
หำหำแซ่บหำนัวค่อยแซ่บ
จับก้อยนัว
หำแซ่บ
ทั้งหำทั้งกล้วย
หำทั้งกล้วยเลยอยู่น้ำกันหำกับกล้วยอยู่น้ำกัน
แซ่บบ่
มือกินหำแล้วกินหนัง
กรอบไว้ใส่
แซ่บกรอบแซ่บหลาย
อันนี้นากินด้วยทำเหนียวนี่ยังนาเหนียว
ได้กินแล้วแซ่บได้กินแล้วไหม
เอาไหมนี่
ไม่รู้กินแล้วมึงอ่างแล้วได้กินแล้ว
กรอบครับ
ค่อยๆเปิด
ลองออกลองออก ไปย่างเนื้อมันเครื่องมาเข้าใส่เหมือนก่อนมาค่านี่
ไปซื้อเห็ดกิน